เอาละผมสวัสดีครับผมสวัสดีผู้ชมทุกคนนะผมก็ เดี๋ยวคลิปนี้จะเอารถลิฟแฮร์ลงนะผมลิฟแฮร์ลงนะก็เอามาลงสว่างสว่างหน่อยเออมืดเกิน <laughs> นะครับก็เดี๋ยวลงมายกปูนครับผมนะเดี๋ยวผมซื้อปูนก่อนนะซื้อซื้อเอ่อซื้อของก่อน อืมอันนี้สองท่อนเหรออันนี้สองท่อนวางไว้อันนี้สี่ท่อนนะผมอันนี้สี่ท่อนวางไว้ อันนี้สองครับผมนะวางไว้ โอเคนะครับ อ่าวางไว้ตรงนั้นแหละโอเคเดี๋ยวเราลงกันเลยครับผมปึ๊บนะปึ๊บยกยกขึ้นยกบนนี้ได้ไหมนะ ไม่โอเคออกไปหน่อยออกไปหน่อยเออมาเออเออ ยกบนนี้ได้ไหมเนี่ย <laughs> ยกได้หรือเปล่าไอ้น้องเออเดี๋ยวเราเปิดไฟหน่อยแล้วกันเนาะลืมเปิดไฟหรือเราเปิดอยู่วะเอาเราเปิดอยู่นี่วะเปิดหน่อยดิ ปึ้งเอออย่างนั้นแหละให้มันสว่างสว่างหน่อยเออ โอ้มันก็มืดดำอยู่ดีอะ ไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นไอ้น้องเออนั่นแหละ ที่จริงเขาไม่แนะนำให้เอ่อทำงานบนรถนะผม <laughs> ไม่แนะนำให้อะไรบนรถนะให้ให้ต้องต้องลงรถก่อนนะต้องลงลงรถก่อนเดี๋ยวมันเกิดอันตรายได้นะครับผม นี่โอเคมันดันไปครับอืบเออนั่นแหละอย่างนั้นแหละโอเค โอ้โหเจ้าฟันปีศาจแม่งมันเขี่ยง่ายจริงๆเนาะมันไม่เหมือนแคทอะนะครับ ไปแล้วลงกันเลยผมตึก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 ลงเลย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  เออเราสามารถเอ่อวิ่งข้ามไปรถคันนั้นได้ไม่น่าได้เพราะว่ามันแคบกว่าเนาะ ปึ้งโอ้โหกระแทกหน้าแล้ว <laughs> โอ้โหกระแทกหน้าดังเปี้ยงเลยครับเมื่อกี้นะ สุดยอดมากครับผมนะ กระแทกหน้าดังเปี้ยงเลย <laughs> ป๊บเราก็ดึงลงครับผมเอ้ยดึงอาร์มไม่ถูกเออนะอ้าววางโคตรแรงนะครับโอเคเดี๋ยวเราเดินไอเดินรถคันนี้ไปด้านหน้านิดนึง วางโคตรแรงวางแต่ละครั้งโอ้โห คนขับนี่มันเอ่อรักษารถดีไหมเนี่ย นะโอเคผมเดินมาผมตึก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 เดินมาเดินมานะตึกตึกตึกโอเค ดันท่อเข้าดันท่อเข้าเอ่อ เข้าใกล้รถครับผมดันท่อให้เข้าใกล้รถนะครับ โอเคผมยาวไปครับผมยาวไปนะครับผมปึ๊บนี่อันนี้ก็ อ่าตัวนี้มันอยู่ไหนอ๋อนี่ครับยกใส่เลยผมยกใส่เลยไม่ต้องลีลาไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นนะครับผม ก็เอาอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมมัน ไม่เป็นดั่งใจวะจื้อตึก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 โอเคผมได้แล้วโอเค วางตัวนี้ไว้ด้านหน้าเลยผมนะด้านด้านหน้าเลยครับ ชื่อโอเคผมเพราะว่าวางได้อันเดียวเนาะมันมันอ่ามันมันมันใหญ่ครับผมนะ ในเราท่อวงอ่ะท่อวงมามานี่มานี่ไอ้น้องไอ้น้องเออมานี่ อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละไอ้น้องมานี่เอออย่างนั้นแหละไปฝั่งนู้นเอออย่างนั้นแหละ นะผมอย่างนั้นเลยอย่างนั้นเลยไอ้น้องอย่างนั้นแหละเออนั่นแหละอือหือปั๊บปั๊บอือหือนั่นแหละเออปึ๊บ ล้มไปเดี๋ยวน้องล้มไปเดี๋ยวเออนั่นแหละเอออย่างนั้นแหละอืบจืบจืบ ว้าดึงเข้ามาโอเคประมาณนี้แหละนะครับผมโอ้โห ยิ่งใหญ่มหาศาลครับผม <laughs> นะให้เจ้าแคทมาไอ้นี่ครับผมเจ้าแคทเอ้ยไม่ใช่เจ้าแคทเจ้าลิฟแฮร์ผม อ่าโอเคแรงมากๆนะครับคันนี้แรงมากแต่ว่าขุดดินไม่ดีนะผมไม่ชอบก็เลยไม่เอานะครับไม่ใช้ โอ้โหดูหักบุ้งกีก็ไม่ได้อื้อเอ้ยหนัว เออเออนี่นะครับผม โอเคอันนี้อันนี้เดี๋ยวเอาไว้ก่อนอันนี้เอาไว้ก่อนอันนี้เอาไว้ก่อนไอ้น้องเอ่อท่อปรับขนาดเนี่ย เอาไว้ก่อนนะผมเอาไว้ก่อนเอ้ยทำไมมันไม่โดนแล้วเออนั่นแหละเอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเดินอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละเออเดี๋ยวเอาไอ้บ้านนี้ก่อนแล้วกันเนาะ ในละที่ที่เกาะมันอยู่ไหนล่ะอ๋อนู่นนู่นฝั่งนู้น ค่อยค่อยค่อยอึบโอเคมา อันนี้เราจะไว้ท้ายๆเลยผมเอาไว้ท้ายๆเลยนะครับกองกันไว้ท้ายๆนี่แหละ นะครับผมปื๊ดเอาเอาไว้ฝั่งนู้นได้ไหมเออไม่ต้องหรอก เอาไว้ฝั่งฝั่งนี้แหละ นะครับโอเคเราก็ยกขึ้นเอาไว้ท้ายๆเลยไว้ท้ายๆเลยครับผมไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้นนะครับผม นะปึ๊บปึ๊บดึงมาดึงมาปั๊บนี่งั้นแหละเออ ไม่เอาเทิร์นชั้นสองดิไอ้น้องเออนั่นแหละเทิร์นชั้นสองเอออย่างนั้นแหละ อย่างนั้นเลยอย่างนั้นเลยก็เอออันนี้เอาขึ้นเลยแล้วกันอันนี้เอาขึ้นเลยแล้วกันนะครับผม อันนี้อันนี้เอ่อขึ้นเทิร์นเลยแล้วเอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละไอ้น้องอ๋อมันต้องได้วางสองอันดิ โอเคแล้วก็ไปยกไอ้สองบาร์นั้นมาอีกนะครับ ดึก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 เดินมาผมเดินมาเฮ้ยหมดรถมีไฟสองตามีไฟสองดวงมึงจะสว่างอะไรนี่ โอ้แล้วไฟตรงบูมไม่มีเลยเหรอวะ มันไม่มีจริงเนี่ยเอ้า เฮ้ย โอ้โหมีไฟสองดวงตรงห้องเก๋งครับผมมัน มันจะมองอะไรเห็นเวลาขุดดินเนี่ย <laughs> โอ้โห มันจะมองอะไรเห็นวะ เวลาขุดดินวะ อะไรของพี่แกมนี่ อืมปื๊บโอ้โหปึ๊บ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  ผมครับดันเขี่ยไปฝั่งนู้นนะผม อ่าปึ๊บเดี๋ยวเดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อนอื้อตึกตึกตึกโอเค อ่าดันไปฝั่งนู้นเลยผมดันไปหารถเลยครับเนาะนะผม เขามีแต่เอารถมาหาไอ้มาหาไอ้นี่อันนี้เอา เอาของไปหารถครับผมนะไม่ไม่มีใครเขาทำกันหรอกนะครับ มันจะมีไหมคนที่อ่าอัดคลิปแล้วมาเขี่ยเขี่ยคานแบบนี้ <laughs> ผมว่าไม่มาไม่น่ามีนะไม่น่ามีนะนอกจากคนที่จะเลียนแบบผมเนี่ย มันจะมีเหรอวะมันจะมีคนแบบนี้เหมือนผมด้วยเหรอวะ <laughs> ผมเนี่ยมันคิดอะไรที่แปลกประหลาดมากเลยนะครับ เนี่ยคือแบบทำแบบนี้มันสนุกดีนะผมสนุกดีนะได้บรรยากาศไปอีกแบบนะ ขนาดขุดโคกหนองนาผมยังคิดได้ไงเนี่ย ขุดโคกหนองนาในเกมเนี่ยโอ้โห สุดยอดแล้วโอ้ยมึงจะกระเด็นกลับมาทำไมแล้วที่ให้กระเด็นไปไม่กระเด็นนะ ที่กระเด็นกลับมาไม่มาจังโอ้โห อะไรของพี่แกเนี่ยอ๋อถอยมันยกยกเออเออถ้าเอาลิฟต์แฮร์คันเล็กมานี่โอ้โหปวดหัวตายแล้วผมแค่แค่จิ้มอย่างนี้ก็ติดแล้วนี่เมื่อกี้นะนะครับ ปวดหัวตายเลยนะครับ เออดึงเข้ามาผมเออเอาเข้าไว้นะครับ เสียงนี่เร้าใจมากครับผมถ้าไม่ถ้าไม่มีเสียงเกมก็ขออภัยทุกคนด้วยนะครับ ขออภัยทุกคนกันด้วยนะครับผมไม่รู้จะทำยังไงดีก็ ช่าง <laughs> มันไม่มีเสียงเกมจะให้ทำไงเนาะอ๋อแล้วตัวยกมันอยู่ตรงไหนล่ะอ๋อดึงเข้ามาอีกดึงเข้ามาอีกดึงเข้ามาอีก เอ้าเออรู้สึกว่ามันจะบักนะเนี่ยเดี๋ยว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  มันไม่มีตัวยกขึ้นให้ครับเออผมเลื่อนผ่านมันไม่ขึ้นสีเขียวอ่ะ อ๋อเดี๋ยววางไว้ตรงกลางไอ้น้องวางไว้ตรงกลางเออนั่นแหละ แล้วทีนี้โอ้โหเราอัดได้กี่นาทีแล้วเนี่ยเจ็ดนาทีแล้ว <laughs> โคตรนานนะของขึ้นรถนี่โคตรนานเลยเนี่ยโอ้โห แม่โอเคมานี่เออไอ้น้องเออเดินไปตึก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 โอเคมานี่เออเนยอย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละอย่างนั้นเลยอย่างนั้นเลยอย่างนั้นแหละเออนั่นแหละหืม อย่างนั้นแหละเอออย่างนั้นแหละอ่าปึ๊บอย่างนั้นแหละเออ แฟบปึ๊บปึ๊บปึ๊บเน่นะผมแล้วทีนี้ก็ยกขึ้นไปจึ้มนะครับโอเค โอ้เสร็จสักที <laughs> เหนื่อยผมทีนี้ก็เอารถคันนี้จอดไว้นี้ผมก็เดี๋ยวรอยกเอ่อท่อใหญ่เอ่อที่ของเจ้าแคทที่เหมืองอีกนะผมนะ โอเคผมไป เอาเดินทางอะไรผม ไปแล้วผมล็อกให้เรียบร้อยนะ เดินทางไปหน้างานเลยผมโอ้โหท่อเต็มรถเลยครับ ไปครับผมอันนี้อันนี้ไม่มีท่อใหญ่นะวันนี้ไอ้บ้านี้ไม่มีท่อใหญ่นะครับไอ้งานนี้ไม่มีท่อใหญ่นะครับ อ๋อชนเสาไฟแดง อ๋อเออเรามาถูกทางถูกที่ถูกเวลาแล้วเปล่าเดี๋ยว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 มาผิดทางเลยมันต้องไปฝั่งนู้นไอ้น้อง ต้องไปฝั่งนู้นต้องไปฝั่งนู้นไม่ใช่ต้องไปฝั่งนู้น โอ้โหมึงเออมันต้องมาฝั่งนี้ ที่อยากให้ไปไม่ไปที่ไม่อยากให้ไปไปดีดีอะไรวะ เจ๊ผมเป็นตอนกลางคืนเนาะเราก็ขับมุมมองนี้ได้เลยครับ โอ้โหวิ่ง <laughs> วิ่งหกสิบมันยังหักตังค์นะ อะไรมันไม่เร็วอะไรเลยเลยสี่หกสิบกิโลเมตรเนี่ย ไม่นี่นี่นี่ก็ค่อยถือว่าเร็วเนี่ยเดี๋ยวให้เนี่ยเหยียบแปดสิบแล้วเนี่ยโอ้โห แล้วมันตันที่แปดสิบเหรอวะทำไมมันไม่ซิ่งเลย เออขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วเออนั่นแหละ โอ้โหไปแล้วไปแล้วซิ่งแล้วโอ้โห โอ้ซิ่งแล้วซิ่งแล้วทุกคนซิ่งแล้วโอ้โหเก้าสิบแล้วเอ้ยงั้นแหละงั้นแหละโอ้โหวิ่งไปเถอะไม่มีสะบัดครับผมนะครับ จะหลุมแค่ไหนก็ไม่มีสะบัดครับผมนี่เนี่ยโอ้โห อันนี้หลุมหลุมดักอ่าหลุมดักหางตัวนั้นเลยนะหลุมหลุมดักหางตัวนั้นเลยนะเนี่ย อันนี้ก็วิ่งไปเถอะผมไม่มีหลุดครับผมไม่มีหลุดนะ ก็เดี๋ยวผมจะอ้อมเมืองไปเลยแล้วกันเนาะอีโอ้โห ขนาดเบรกสุดแรงแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวผมจะอ้อมเมืองไปเลยแล้วกันนะผมแล้วก็จะไปโผล่แถวนนหมู่บ้านพอดีนะเพราะว่าเราทำทางตัดมาแล้วนะครับ โอเคผมไป ทางเส้นนี้ไม่มีหลุมครับผมวิ่งไปเถอะนะผมไม่มีหลุมนะครับไม่มีหลุม วิ่งไปเลยถ้าถ้าฝั่งนู้นจะมีครับผมถ้าฝั่งนู้นจะมีนะ บูนบูนโอ้โหโคตรแรงครับผม โอ้โหมันต้องวิ่งอย่างนี้นี่แรงๆแบบนี้ทันใจดีเนาะ จวดจวดแบบนี้ลมน่าจะแรงน่าดูครับผมไม่เอาผ่าไฟแดงเฉยครับ โอเคใกล้ถึงแล้วผมใกล้ถึงแล้วนะครับ แม่ใช้เวลามาเอาของเอ่อกี่นาทีวะ <laughs> ยี่สิบกว่านาทีเลยเหรอวะ โอ้ใกล้ถึงแล้วนี่แหละซอยนี้ซอยนี้แหละอีซอยนี้ซอยนี้ซอยนี้เออนั่นแหละอีแวบเบิร์นนี่ไงซอยนี้ นะมันจะเข้าถนนหมู่บ้านได้พอดีครับผมนะมันจะเข้าหมู่บ้านนะหมู่บ้านจัดสรรนะครับ โอเคนะบุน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 นะบุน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 ไปผมนี่ถึงเรียบร้อยผมนี่ โอ้โหสุดยอดไปเลยผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะผมสวัสดีทุกคนนะครับผม สวัสดีครับ